เฮ้ยโยโอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผม uke-uke นะครับผมหรือว่าพีนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้จักผมนะครับผมนะผมจะ cast เกมเป็นหลักนะครับผมแต่ว่าวันนี้ผมจะมาเล่น quiz ประจำสัปดาห์กันนะครับผมเป็น quiz ทายใจของเว็บเด็กดีนะครับผมถ้าใครสนใจก็ไปเล่นตามตามลิงก์ด้านบนได้เลยนะครับเดี๋ยวให้คนตัดซูมให้เหมือนเดิมนะครับผมโอเคมาวันนี้นะครับหัวข้อที่ผมจะมาเล่นก็คือคุณเป็นใครในเก้าเสาหลักนะครับผมก็คือเรื่องดาบพิฆาตอสูรนั่นเองนะครับผมโอเคแล้วก็ใครที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับผมยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือกดกระดิ่งนะครับฝากกดให้ด้วยละกันนะครับผมโอเคใครกดแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมโอเคไปลุยเลยดีกว่านะครับผมอ่าหัวข้อแรกเขาถามว่าชอบกินอะไร ซาชิมิปลาปักเป้าอ่าปลาปักเป้าไม่เคยกินตัดทิ้งข้าวอบไม่กินไม่ชอบปลาแซลมอนต้มหัวไชเท้าเฮ้ยอันนี้น่าจะอร่อยโอคางิคืออะไรวะไม่รู้จักขิงดองไม่ได้ชอบหัวไชเท้าราดซอสไม่สาหร่ายไม่ซุปมิโซะใส่มันเทศไม่ซากุระโมจิซากุระโมจิโมจิไม่ชอบกินฉะนั้นอันที่กินได้และชอบที่สุดก็คือปลาแซลมอนต้มหัวไชเท้านะครับไปเป็นเสาหลักอะไร แล้วจะ แล้วจะมาเล่นควิดทำไมวะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว ข้อสองแม่งคืออะไรอะถามก่อน นะเป็นเสาหลักอะไรถ้าสมมติตอบว่าเป็นเสาหลักอะไรไปแล้วเนี่ยสมมติเรื่องอสรพิษข้อแรก ก็คือก็คือไม่ต้องเล่นแล้วปะ <laughs> ควิดอะไรวะครับเนี่ยนะเออแต่ว่าถ้าถามว่าผมชอบอะไรที่สุดเนี่ยผมชอบเสาหลักอ่าเสาหลักหมอกนะครับอ่ามูอิจิโร่ใช่ไหมถ้าจำชื่อไม่ผิด นะครับผมแล้วก็โดนจิ้นกับใครกูจะไปรู้ไหมล่ะ <laughs> แต่ว่าถ้าชอบที่สุดเนี่ยแน่นอนว่าเอ่อมีชิโนบุกับคานาอิใช่ไหมผมชอบ ผมชอบผมชอบผมชอบชิโนบุนะครับผมอ่าเอาชิโนบุไปฮะสามข้อ กู เด เดเดี๋ยวนะ โห กูต้องไปหาควิดเพิ่มไหมเนี่ยกว่าจะได้สิบนาทีเนี่ยโอ้โหลำบากตัดปกอีกมาโอเคมาลุยเลยแล้วกัน ดูซิได้ใคร เสาหลักวาลีอ้าวกูกลายเป็นกี่ยู แล้ว แล้ว เอ่อ มันมันมันเชื่อมโยงกันยังไงวะกินแซลมอนหัวไชเท้าเลือกเป็นเสาหลักหมอกเสาหลักหมอกอาจจะเป็นคู่จิ้นกับกี่ยูอะไรอย่างนี้แล้วก็เลือกชอบชิโนบุนะ ก็เอ่อ เออคือมันมันกลายเป็นกี่ยูได้ยังไงวะ <laughs> ถ้าใครได้อะไรก็คอมเมนต์มากันได้นะครับผม แต่บอกเลยว่าแม่งให้ข้อสองให้กูเลือกทำไม นะ โอเคไป ไปที่ quiz ต่อไปกันเลยดีกว่าแล้วกันนะครับผม quiz ต่อไปเนี่ยมันอาจจะดูวายๆสักนิดนึงนะครับ แต่ว่าเป็นการ์ตูนที่ผมชอบนะครับ ก็คือ Haikyuu นั่นเองนะ ไม่ใช่ High U นะ Haikyuu นะ มันจะมีตัว K ระหว่างตัว I กับตัว Y นะครับผม เป็นการ์ตูนกีฬานะครับ กีฬาวอลเลย์บอลนะครับ เป็นวอลเลย์บอลชายนะครับ แต่ว่าสนุกมากๆเลยนะครับ ออกแนวแบบโชเนนหน่อยนะครับผม โอเค ก็ไม่ได้มีเอฟเฟกต์เวอร์วังอะไรนะครับ เป็นแนวเทคนิคอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ บอกเลยว่าสนุกมากๆเลยนะครับผมลองไปหาดูกันได้ใน Netflix ก็มีนะครับผมสำหรับ Haikyuu นั่นเองนะฮะ แต่ว่ามันจะออกไวๆนิดนึงนะ ผู้ชายบางคนอาจจะไม่ชอบแต่ว่าพี่ดูได้นะครับ พี่รู้สึกสนุกนะครับ โอเคมาดูกันเลยดีกว่านะครับ ข้อหนึ่งชอบชุดไหน เฮ้ยเขามีรูปให้ดูอ่ะ เฮ้ยชุดนี้ก็สวยนะ เป็นกระโปรงแบบผิวๆดำๆนะครับ เออ แต่ quiz เนี้ยผมบอกก่อนเลยว่ามันน่าจะเป็น quiz สำหรับผู้หญิงนะ เพราะว่าคุณเป็นแฟนใครใน Haikyuu เพราะว่ามันเป็นผู้ชายหมดเลย มีตัวละครหญิงอยู่คนสองคนนะฮะ เป็นตัวประกอบนะครับผม ถือว่ามันจะเหมือนนางเอกก็ตามเนี่ย เหมือนเป็นแฟนพระเอกอะไรเงี้ย แต่ว่า เออมันเป็นตัวประกอบนะครับ <laughs> อันนี้คือชุดอยู่บ้านสบายๆ เกงยีน เสื้อยืด อ่า เกงยีนแบบผ้ายืดนะ ยังยืด อันนี้เป็นชุดเดรสสีดำ ชุดสีโทนอบอุ่น เฮ้ย อันนี้น่ารักนะ ผมค่อนข้างชอบนะ แต่เดี๋ยวดูอันอื่นก่อน ชุดเดรสสีฟ้า เฮ้ย อันนี้ก็น่ารัก แต่ผม แต่ผม แต่สู้อันบนไม่ได้ อ่ะ ต่อไป ชุดสีขาว เฮ้ย อันนี้ก็ใช้ได้ มีแบบเปิดลงเปิดไหล่ เฮ้ย อันนี้ใช้ได้เลย แต่อันบนก็ยังแบบมินิมอลที่น่ารักอยู่นะครับผม แต่อันนี้ก็ได้ ผมไม่ได้ติดนะครับ ชุดสีน้ำเงิน อันนี้ เออแนวแบบสาวออฟฟิศ แต่ว่าก็น่ารักดี ชุดสีม่วง อันนี้คือผมเลือกว่าถ้าผมผมมีแฟนแบบใส่ชุดไหนแล้วผมจะชอบนะ อะไรประมาณนี้ อันนี้ผมเฉยๆ แต่ว่าแนว street ผมชอบแต่งตัวแนว street นะ อันนี้ อันนี้ผมเฉยๆ ถ้าให้เลือกเนี่ย ผมเลือกระหว่างสีขาวกับอันเนี้ย สไตล์น่ารักนะผมเลือกไม่ได้ว่ะ เอาอันนี้แล้วกันชุดสีขาวนะ ต่อไปเป็นชุด อ่า ไม่ใช่ชุดอะไรวะ ชอบอาหารจานไหน เฮ้ย มาดูกันดีกว่า หิวเลยยังไม่ได้กินข้าวเลย อันนี้เป็นแบบ breakfast นะ เป็นแซนด์วิช ไส้กรอกไข่ดาว สลัด ไข่ดาวและไข่ต้ม อ่า อันนี้เป็นสปาเกตตี้นะครับ น่าจะเป็น มะเขือเทศนะครับ กุ้ง แล้วก็จะไปเป็น ขนมปัง choco banana นะครับผม มีวิปปิ้งครีม ต่อไปเป็น เออ ไม่ได้เรื่องนะ ดูรูปเฉยๆ ทำไมดูไม่ได้อะ นายนายนายทำไมเราดูรูปไม่ได้ เออ นี่ อันนี้เป็น เอ่อ อะไรอะ ขนมปังเหรอ แฮม ผลไม้นะครับผมแล้วก็ไข่ดาวอันนี้เป็นแบบแนวฝรั่งฝรั่งแต่ว่าพี่ไม่กินนะครับพี่ไม่ชอบไข่ต้มนี่อันไหนที่มีไข่ต้มเนี่ยตัดทิ้งเลยนะครับผมผมเฉยๆไข่ต้มนะ อันนี้เป็นโดนัทแซลมอนอันนี้เป็นออมเล็ตเนี่ยครับผม อะโวคาโดสลัดก็เป็นอาหาร healthy อันนี้แบบ ใส่หนักหน่วงเลยนะครับผมอ่าขนมปังปิ้งไข่ดาวเบคอนนะครับแล้วก็อ่าอันนี้ก็คล้ายๆเมื่อกี้นะแต่ว่ามีแบบผักนิดหน่อยนะคล้ายๆกันนะจริงๆมันก็ดูคล้ายๆกันหมดนะครับมันอันนี้แค่ตัดเบคอนทิ้งไป แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นเอ่อเป็นแฮมอะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็อันนี้คือขนมปังเบคอนแล้วก็โปะไข่ดาวเลยอันนี้คือแบบง่ายๆ easy easy เลยนะครับ ก็คือถ้าให้ผมเลือกนะถ้าให้ผมเลือกแบบไม่สนเรื่องแคลอรี่นะผมก็คงจะเลือกข้อนี้นะครับข้อสุดท้ายนะครับเฮ้ยสาม choice อีกแล้วอะ เร็วมากเลยมาดูกันดีกว่าว่าผมจะได้ใครนะครับผม <laughs> ผมจะได้ใครผมจะคู่กับผู้ชายคนไหนก็ฟังดูไม่ดีเออคือผมไม่ใช่เกย์นะครับผมเป็นผู้ชายนะครับผมโอเคโอเคลืมไปไปก่อนนะครับมาดูกันว่าจะเป็นตัวละครที่ผมชอบหรือเปล่านะครับตัวละครที่ผมชอบเรื่องนี้คือซึกิชิมะนะครับผมเป็นผู้ชายหัวแบบทองทองบอลบอลนะครับแล้วก็ใส่แว่นเหมือนผมเนี่ยแหละแล้วเป็นผมบอลบอลแต่เกรียนๆหน่อยตัวสูงๆนะครับเป็นตัวละครที่ผมชอบนะครับโอเคมาผมได้ใครเวท โบคุโตะนะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยคุณโบคุโตะเป็นหัวหน้าทีมฟูรุโคเอ่อฟูรุโคดันนี้เป็นคนที่น่าเอ็นน่าเอ็นดู <laughs> มากๆนะครับเวลาแข่งก็จะดูเก่งและเท่มากอันนี้คือไม่ใช่ทีมพระเอกนะครับผมเป็นอีกทีมหนึ่งซึ่งผมจำแม่งไม่ได้ด้วยซ้ำ <laughs> มันเด่นแหละแต่ว่าผมจำตัวละครไม่ได้คือเรื่องนี้ตัวละครมันเยอะมากเลยนะครับผม นะตัวละครตัวหนึ่งเนี่ยก็มีบทเด่นประมาณแบบเออซีซั่นหนึ่งอะไรเงี้ยถ้าไม่ใช่ทีมพระเอกอะไรเงี้ยนะ ก็มันก็จะมีตัวละครแบบสามสิบสี่สิบตัวได้นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมโอเคเวลายังเหลือเดี๋ยวผมเพิ่มให้อีกหนึ่ง quiz แล้วกันเดี๋ยวผมขอเลือกก่อน เอาอันนี้ละกันนะครับผมคุณจะได้เป็นตัวละครในอนิเมะตัวอะไรกันนะครับผมวงเล็บว่าโบคุโนะฮีโร่อะคาเดเมียก็คือน่าจะเป็นตัวละครตัวไหนใน My Hero Academia หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับผมโอเคมาเล่นกันเลยดีกว่านะครับผมอันนี้ก็น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับผมเรื่องนิสัยของเพื่อนที่คุณอยากจะมีนะครับผมอันนี้ข้อหนึ่ง <coughs> อ่าใจดีชอบช่วยเหลือปากร้ายติดหยาบแต่พึ่งพาได้ก็คือเป็นคนแบบซึนๆปากร้ายแต่ว่าชอบช่วยเหลือคนอื่นอะไรอย่างนี้นะ ไม่ค่อยพูดชอบสื่อสารด้วยการกระทำมากกว่าเอาใจเก่ง ถ้าสนิทอันนี้คือแบบสายซึนนะครับเรียนเก่งรักสัตว์บางทีเขาก็มาสนิทกับเราเพราะว่าเราหน้าเหมือนสัตว์ What the fuck นะครับผมข้อต่อไปคือใจดีชอบช่วยเหลือมากๆยิ้มแย้มตลอดเหมือนเมายาอันนี้ก็คือร่าเริงกว่าอันแรกนะครับ อันสุดท้ายคือใจร้อนเอาแต่ใจนิสัยคุณหนูแต่ถ้าสนิทกันมากๆจะจริงใจแล้วเอาใจเก่งมากๆผมชอบคนที่นิสัยดีนะแต่ว่าเพื่อนส่วนมากของผมเนี่ยคือจะปากหมานะครับผมแต่ว่านิสัยดีนะครับผมก็คือข้อสองนั่นแหละนะ อู้กูได้บาคุโกแน่ๆเลยเลือกข้อสองเนี่ย เลือกสีที่ชอบไม่มีเอาใกล้เคียง ถ้าชอบที่สุดในนี้นะครับผมผมชอบสีแดงนะอ้าวแล้วทำไมไม่มีให้เลือกอ่ะอ๋อเนี่ยสีโทนสว่างเหลืองแดงส้มอ๋อโอเคถ้าคุณกำลังกลับบ้านแล้วฝนตกคุณลืมเอาร่มมาคุณจะทำอย่างไร ขอใช้ร่มเพื่อนที่เอาร่มมา แล้วเอาเอ่อคราวหน้าจะเอาของตอบแทนมาให้ สองเออแต่ถ้าเราเอาร่มเพื่อนไปเนี่ยแล้วเพื่อนจะกลับไงนะข้อสองใช้กระเป๋าบังหัวแล้วรีบเอ่อรีบวิ่งผ่านฝนไปทันทีอันนี้เหมือนเราไปเรียนใช่ไหมขอซื้อร่มต่อเพื่อนสายรวยใช่ไหมค้างอยู่โรงเรียนรอจนฝนปล่อยๆแล้วค่อยกลับขอใช้ร่มกับเพื่อนแล้วชวนคุยกันระหว่างเดินกลับโทรเรียกคนขับรถมารับ <laughs> คุณหนูจะจัดแล้วผมผมจะวิ่งฝ่าไปนะผมผมเอากระเป๋าบังนะผมไม่ค่อยเดือดร้อนคนอื่นนะข้อสี่ชอบใครในดาบพิฆาตอสูรมึงไปดาบพิฆาตอสูรได้ไงวะ ทันจิโร่ซาเนมิกิยูเกียวเมเคียวจูโร่ มุซันถ้าให้เลือกแค่นี้นะ ให้เลือกตัวละครแค่นี้เลยนะผมชอบเคียวจูโร่นะครับ อ่าข้อห้าสุดท้ายนี้เรื่องนี้เราทำครั้งแรกนะคะติชมกันได้ ค่ะครับเก่งแล้วเอออืมอ่าเออเออแล้วกันฝากนิยายอ่ะฝากนิยายเฉยนะครับอ่ะไปตามกันได้นะครับเนี่ย Dear Lover X Kimetsu no Yaiba อะไรอย่างเดียเดียโบเหรอ เดียโบสักอย่างเนี่ยนะครับเอ็กชิโรบุอะไรสักอย่างเนี่ยอ่ะไปตามดูกันเองนะครับผมเออเลือกข้อไหนก็ได้สินะไปอ๋อ ผมได้ยางิโทชิโนริหรือว่าออไมนะครับผมผมมีผมเป็นออไมเหรอ <laughs> แบบเบ่งกล้ามอย่างนี้เหรอเหมือนออไม้ตรงไหนเนี่ยเหมือนไหมออไม้ <laughs> ไม่ได้ใกล้เคียงเลยถ้าออไม้ร่างติดยาเนี่ยน่าจะใช่อยู่ <laughs> นะครับผมคุณเป็นคนใจดีชอบช่วยเหลือมากๆชอบยิ้มแย้มเวลามีเรื่องไม่สบายใจหรือทุกข์ใจเนี่ยจะชอบยิ้มกลบเกลื่อนตัวอย่างเช่นออไม้ทุกครั้งที่ปรากฏตัวต่อหน้าเหล่า villain เนี่ยออไม้มักจะมาพร้อมกับใบหน้าที่ยิ้มแย้มและเสียงหัวเราะเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้เกิดขึ้นภายในจิตใจของผู้คนที่อยู่ที่กำลังสิ้นหวังอยู่เสมอแม้ภายนอกดูแข็งแกร่งแต่ลึกๆแล้วออไม้กลับต้องแอบซ่อนความเจ็บปวดเอาไว้ภายใต้รอยยิ้มเฮ้ยตรงนะเว้ยตรงกับตัวผมมากเฮ้ยผมว่ามันตรงมากเลยนะเว้ยแต่ว่าคำถามที่ผ่านมาคือมันมันไม่ได้มีความเกี่ยวข้องเลยแต่แม่งเสือกตรงเฮ้ยคุยนี้ใช้ได้นะลองนะครับผมลองไปเล่นดูนะผมนะสำหรับเอ่อคุณจะได้เป็นตัวละครในอนิเมะตัวอะไรกันนะครับผมแล้วก็วงเล็บโบคุโนฮีโร่อะคาเดเมียนะฮะแต่ว่ามีคำถามเกี่ยวกับดาบพิฆาตอสูรก็ไม่รู้ทำไมนะฮะเออแต่ว่าตรงอยู่นะครับผมใครได้อะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับสำหรับสามหัวข้อในวันนี้นะครับผมโอเควันนี้ลากันไปก่อนนะครับผมยังไงก็ชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบายจ้า